ต่อไปก็มาเจอกับโจทย์นะคะ โจทย์ลำดับเนาะวิธีการบอกไปแล้วใช่ไหมคะว่ามีอยู่สองแบบคือหนึ่งแทนพจน์ สักสี่พจน์และอันที่สองก็คือใช้ทฤษฎีลิมิตเนาะดังนั้นในกระบวนการเนี่ยถ้านักเรียนดูนะตัวข้างบนมี n ตัวข้างล่างเนี่ยเป็นเลขสองอันนั้นโอมันไม่ได้ ดังนั้นวิธีการอ่ะถ้าเราจะมาใช้ทฤษฎีลิมิตเนี่ยข้างบนมี n ข้างล่างไม่มี n แบบเนี้ยมันจะกลายเป็นตี้ดังนั้น sin infinity แน่นอนไม่มี ดังนั้นวิธีการที่นักเรียนจะทำก็คือแทนค่าเข้าไปทีละพจน์นะทีละพจน์ ดังนั้น an เขียนลำดับเนาะอันแรกก็แทน n เป็นเลขหนึ่ง หนึ่งคูณพายส่วนสองก็เป็นพายส่วนสองใช่ไหม พจน์ต่อไปก็เป็นไซน์เปลี่ยนเป็นสอง n เป็นสอง สองพายส่วนสองถูกไหมสองพายส่วนสองเนาะพจน์ที่สามก็เป็นไซน์สามพายส่วนสองนะคะและพจน์ที่สี่ก็เป็นไซน์สี่พายส่วนสองประมาณนี้นะประมาณนี้ดังนั้นแทนสี่พจน์จากนั้นอ่ะตัวนี้เขียนเลขหนึ่งถ้านักเรียนงงนะใส่หนึ่งแบบนี้เนาะโอเคนะจากนั้นก็ทำให้มันง่ายขึ้นเป็นไซน์พายส่วนสองอ่ะไซน์พายใช่ไหมสองตัดสองไซน์สามพายส่วนสอง อ่ะและสุดท้ายก็เป็นไซน์สองพาย นะค่อยๆทำจากนั้นเราก็ไปดูวงกลมหนึ่งหน่วยกันเนาะไซน์แน่นอนไซน์คือแกนตั้งไซน์คือแกน y เนาะด้านนี้คือสองพายหรือศูนย์พายแหละตัวนี้ก็คงเป็นอะไรลูกเป็นแค่พายส่วนสองใช่ไหมตรงนี้เป็นพายตรงนี้เป็นสามพายส่วนสองนะดังนั้นถ้าเรามาดูเนาะไซน์พายส่วนสองชี้ขึ้นบนค่ะเป็นเลขหนึ่ง นะไซน์พายไปด้านนี้ค่ะเป็นศูนย์นะ ไซน์สามพายส่วนสองทิ้งดิ่งลงมาเป็นลบหนึ่งค่ะเนาะคือไซน์อะค่ะแกนบนแกนล่างอะเป็นหนึ่งข้างล่างเป็นลบหนึ่งไงซ้ายขวาก็เป็นศูนย์ถูกต้องนะอ่ะแล้วไซน์สองพายมาด้านนี้แน่นอนค่ะเป็นศูนย์จะเห็นว่ามันมีลักษณะที่กวัดแกว่ง ดังนั้นข้อนี้ตอบเลยนะว่าลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity กวัดแกว่งไปมาดังนั้นตอบเลยนะว่าหาค่าไม่ได้ นะคะหาค่าไม่ได้ดังนั้นในข้อนี้นักเรียนก็ต้องวงเลือกข้อสี่นั่นเองค่ะ นะคะ นี่คือวิธีการแบบหนึ่งเนาะที่บอกว่าเออเราจะต้องทำการแทนค่าเข้าไปทีละพจน์ โอเคนะอ่ะต่อไปค่ะต่อไปนะข้อนี้ วิธีการของเราเนี่ยถ้านักเรียนมาดูในข้อสอง ข้อสองเนี่ยเขาถามไซน์สอง n พาย บวกพายส่วนสอง สอง n พายบวกพายส่วนสองดังนั้นถ้านักเรียนมาดูเนาะสองพายนะให้นักเรียนสังเกตตัวนี้ก่อนนะสองพายขอวงนะสองพายสองพายคือหนึ่งรอบสองพายคือหนึ่งรอบดังนั้นเวลาเขาหามุมหรือค่าไซน์คอสในระบบตรีโกณเขาจะนับแต่สิ่งที่เกินรอบใช่ไหมถ้านักเรียนมีสองพายโอเคสองพายนะตัวนี้นะสองโทษสองพายเขียนไงดีอ่ะ สองพายนะ ที่คูณกับ n ตัวนี้คือหนึ่งรอบ มันก็ดูแค่ว่าไปกี่รอบกี่รอบ ดังนั้นตัวนี้นักเรียนสามารถตัดทิ้งได้เลย เพราะว่ามันถือว่าหนึ่งรอบดังนั้นผลสุดท้ายสิ่งที่นักเรียนจะนำมาคำนวณนะคะคำนวณเราจะมีแค่ an เท่ากับ sin พายส่วนสอง อ้าว sin พายส่วนสองไม่ต้องทำอะไรเลย หมายถึงเป็นค่าคงที่ถูกไหม sin พายส่วนสองพายส่วนสองชี้ข้างบนเป็นเลขหนึ่งเพราะฉะนั้น an ของเราคือเลขหนึ่งทำยังไงก็ต้องเป็นเลขหนึ่งแปลว่าเป็นเลขหนึ่งทุกๆพจน์ ดังนั้นสรุปได้เลยว่าลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ infinity ก็จะเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็ใช้ความรู้เรื่องตรีโกณมิติที่เรียนมาตอนสมัยม สี่ กับม ห้า นั่นเองนะคะ ก็วงเลือกข้อสาม นะไปต่อเลยละกันนะคะ มาที่ข้อสาม ในข้อสามเนี่ยมี A กับ B มี A กับ B แปลว่านักเรียนต้องหาถึงสองอัน ค่อยๆหา ค่อยๆทำดังนั้นในตัวนี้ถ้านักเรียนดู A กับ B นะ เราสามารถกระจายพายเข้ามา เหมือนที่เราเคยทำใน activity ถูกไหมดังนั้นถ้าเราแบ่งกันคิดนะ แบ่งกันคิด ดังนั้น A เนี่ย A คือลิมิตของตัวเนี้ย ครูก็จะหา cos ละกันนะ ครูให้ A เนี่ย A เนี่ยคือ an ละกันนะ an ของครูนะคะ ก็จะเป็น cos พาย n ลบหนึ่งใช่ไหมพาย n ลบหนึ่งส่วนด้วย สอง n บวกสาม นะคะ คือกระจายพายเข้ามา ในขณะที่ b ในขณะที่ b เนี่ยครูให้เป็นลำดับ bn นะ bn bn ของครูเนี่ยค่ะ ครูก็กระจายเข้ามาเป็น sin พาย n กำลังสองบวกพายนะ ส่วนด้วย หก n กำลังสองลบหนึ่ง เนาะอันนั้นนักเรียนก็น่าจะเห็นแล้วล่ะว่าถ้าเราจะนำไปหา A หรือหา B ดังนั้น A เนี่ยนะ A ของครูอ่ะก็คือลิมิต an เมื่อ n เข้าสู่ตี้นะคะ ตัวเนี้ยครูก็จะเลือกวงละ วงพาย n กับ สอง n พบว่าได้แค่คอส พายส่วนสอง พายส่วนสองนะ cos พายส่วนสองเอาละเราพูดถึง cos เมื่อกี้เราทำกราฟของไซน์ไปละ ถ้ากราฟ cos กราฟ cos cos คือแกน x นะคะ แกน x cos คือแกน x แปลว่าไปขวาเป็นหนึ่งไปซ้ายลบหนึ่งบนล่างเป็นศูนย์นะ บนล่างเป็นศูนย์พายส่วนสองเนี่ยคือชี้ขึ้น พายส่วนสองเนี่ยคือตัวข้างบนพายส่วนสองมีค่าเป็นศูนย์ดังนั้นข้อนี้นะคะพายส่วนสอง cos พายส่วนสองคือเลขศูนย์ นะได้มาละ cos พายส่วนสองคือเลขศูนย์ดังนั้น a มีค่าเป็นศูนย์ ต่อไปมาดูที่ bn bn ครูให้เป็น b นะ b คือลิมิต ของ bn เมื่อ n เข้าสู่ infinity ต่อไปเราก็เลือกวง เลือกพาย n กำลังสองกับหก n กำลังสองเนาะผลสุดท้ายจะพบว่าสิ่งที่เหลืออยู่คือไซน์ พายส่วนหก ไซน์พายส่วนหกพายส่วนหกก็คือสามสิบใช่ไหมสามสิบเวลาทำมุมพายให้เป็นองศานักเรียนคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเข้าไป ตัดไปตัดมาเหลือสามสิบองศาดังนั้นไซน์สามสิบองศาไซน์สามสิบองศาเรียนมาแล้วเนาะไซน์สามสิบองศาคือหนึ่งส่วนสองนะ ดังนั้น ข้อนี้เขาถามถึงการเอา a บวก b ก็จะสามารถสรุปได้ a บวก b ก็คือศูนย์บวกหนึ่งส่วนสองนะก็จะมีค่าเป็นหนึ่งส่วนสองค่ะ นักเรียนก็วงข้อสามนะคะวงข้อสามนั่นเองเนาะก็ไม่มีอะไรยากเลยนะ ต่อไปค่ะ ไปต่อเลยที่ข้อสี่ ข้อสี่นะข้อสี่ก็ยังคงเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมนะคือเป็นสองส่วนแต่คราวนี้เขาเอาสองคูณ a คูณ b ดังนั้นไอ้ข้างบนก่อนข้างบนก่อนเนาะครูก็ทำเหมือนเมื่อกี้ค่ะครูก็สร้างตัวข้างบนให้เป็น เอ เอ็น เนาะในระดับ เอ เอ็น สิ่งที่นักเรียนควรจะรู้ลูกสิ่งที่นักเรียนควรจะรู้นะข้อ A เนี่ยถ้านักเรียนดูแป๊บเดียวนักเรียนดูออกเลย ถ้าครูมีไซน์กำลังสององศาใดๆก็ตาม นะบวกกับคอสกำลังสองเซตาจะมีค่าเป็นหนึ่งเสมอตรงนี้เรียกว่าเอกลักษณ์นะเอกลักษณ์ดังนั้นถ้ามุมมาเหมือนกันเห็นไหมหนึ่งส่วน n เหมือนกันหนึ่งส่วน n เหมือนกันผมรู้เลย a อ่ะมีค่าเท่ากับหนึ่ง ใช่ไหม a คือลิมิตของเลขหนึ่งดังนั้น a คือหนึ่งนะ อ่ะ a ก็คือลิมิต n เข้าสู่ infinity ของเลขหนึ่งนั่นแหละ นะดังนั้น a ก็คือเลขหนึ่ง นะคะ a คือเลขหนึ่ง ต่อไปมาดูที่ b กัน มาดูที่ b นะ b มีการกระจายพายเข้ามา b มีการกระจายพายเข้ามา ดังนั้นค่าของ b เนี่ย b เนี่ยนะครูให้เป็น bn แล้วกันเนาะ bn bn มีค่าเท่ากับ sin พาย n บวกสองพาย นะส่วนด้วย หก n ลบหนึ่ง แน่นอนละสองพายเป็นค่าคงที่ดังนั้นเราก็ไม่เลือกวงเนาะครูก็เลือกวงพาย n กับ หก n n เหมือนกันนะ n เหมือนกันดังนั้นข้อนี้หาเลย b ค่ะ b นะ b คือลิมิตนะคะคือลิมิต ของ bn เมื่อ n เข้าสู่ infinity นะ b นะคะก็จะได้เป็น sin พายส่วนหกเนาะ sin พายส่วนหกผ่านมาแล้วคือหนึ่งส่วนสอง นะสรุปว่า a คือหนึ่ง b คือหนึ่งส่วนสอง โจทย์นะคะเอาแล้วนะโจทย์ให้หาสองคูณ a คูณ b เพราะฉะนั้นสองคูณ a คูณ b ก็คือสองคูณหนึ่งแล้วคูณกับหนึ่งส่วนสอง เนาะ ดังนั้นข้อนี้คูณเกษตรสองตัดสองแน่นอนละได้หนึ่งนะคะข้อนี้ก็ตอบหนึ่ง นักเรียนก็ไปวงข้อสามอีกละนะคะสามอีกละนะเห็นไหมว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยนะคะคือถ้าเรารู้ค่าตรีโกณเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยเนาะต่อไปค่ะมาดูที่ข้อห้าข้อห้ายังคงเล่นกับ เอ บี อยู่นะคะ เอ บี อยู่ดังนั้นดูตัวข้างบนแน่นอนละ n พายส่วนสองถ้าเราตัดพายโอเค n ส่วนเนี่ยแบบเนี้ยไม่เหมาะมันไม่เหมาะสิ่งที่มันไม่เหมาะก็คือนักเรียน ควรจะใช้วิธีการแทนค่าเข้าไปทีละอันนะดังนั้น A ใช้ทฤษฎีไม่ได้ไง A นะตัวเนี้ยเราก็สร้างทีละพจน์ดังนั้นตัวสร้างทีละพจน์อันแรกก็คงเป็นคอสอะไรแทน n เป็นเลขหนึ่งก็คงพายส่วนสอง เนาะต่อไปค่ะก็คงเป็นสองพายส่วนสองใช่ไหมก็จะเป็นสองหารสองก็เป็นคอสพาย นะคะต่อไปแทนเป็นสามค่ะคอส สามพายส่วนสองนะคะหน้าสุดท้ายแทน n เป็นเลขสี่ตัดสองเป็นสองนะคอสสองพาย นะคะประมาณนี้ดังนั้นคอสบอกแล้วคอสคือแกน x ใช่ไหมคอสคือแกน x นะ คอสคือแกน x ใช่ไหมคอสคือแกน x นะแกน x พายส่วนสองชี้บนถูกไหม ใช่ป่ะแล้วก็พายมาด้านนี้ แล้วก็ลงมาข้างนี้ ใช่ไหม ลงมาข้างล่างตลอดดังนั้นการหาคอสเนี่ยนะคะการหาคอสเนี่ยพบว่าถ้าเราไปหา สิ่งที่เกิดขึ้นคือหาไม่ได้ ถูกไหมมันหาไม่ได้ไงดังนั้นการหาไม่ได้เนี่ยเป็นปัญหาแล้วล่ะนะคะดังนั้นตัวเนี้ยแน่นอน A หาค่าไม่ได้ค่ะ A หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ นะหาค่าไม่ได้ยังไงก็หาค่าไม่ได้ คือมันกวัดแกว่งเนาะคือตัวเนี้ยเป็นเท่าไหร่ถ้านักเรียนมาหาตัวเนี้ยเราจะได้เป็นเลขศูนย์ตัวนี้ก็ได้เป็นเลขลบหนึ่งตัวนี้ก็เป็นศูนย์ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งมันมันแกว่งอะค่ะหาไม่ได้ดังนั้นเราก็ไปหาที่ค่า b ต่อค่า b ถ้าเกิดว่าเราแทน n นะก็เป็นโอ้ยสามส่วนหนึ่ง สามส่วนสองแบบนี้ไม่โอเคดังนั้นเราก็ไปหาแค่ตัวเนี้ย เอาแล้วนะจะเริ่มหา b ละนะคะหา b เนี่ยวิธีการหา b นะนักเรียนก็ใช้ทฤษฎีเข้าไปจับเนาะสามส่วน n เนี่ยพบว่า b ค่ะคือลิมิตนะคะ n สู่ infinity ของ sin นะคะสามส่วน n นะสามส่วน n ตัวเนี้ย เลขส่วน n แน่นอนศูนย์ดังนั้นตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับ sin ศูนย์นะ เท่ากับ sin ศูนย์ เนาะไซน์ศูนย์ ดังนั้นไซน์ศูนย์เนี่ยก็คือเลขศูนย์ถูกไหมไซน์ศูนย์องศาก็คือเลขศูนย์แหละดังนั้นเมื่อเป็นเลขศูนย์สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ a คูณ b ค่ะ a คูณ b ก็คูณกันอะไรคูณศูนย์ก็ย่อมได้ศูนย์นั่นเองนะคะข้อนี้นักเรียนก็ตอบศูนย์ไปก่อนเนาะก็ตอบข้อสองนะคะตอบข้อสอง ไม่ต้องคิดมากนะคะอะไรคูณศูนย์ได้ศูนย์จบนะคะต่อไปค่ะข้อหกนะคะมาดูที่ข้อหกกันข้อหกก็ยังคงแบ่งเป็นสองอันเหมือนเดิมเนาะแบ่งเป็นสองอันเหมือนเดิมแต่ว่ามันมีลักษณะการแยกกัน ถ้านักเรียนอยากทำให้ง่ายนักเรียนก็ทำให้เป็นเศษส่วนชุดเดียวซะนะคะวิธีการทำเป็นเศษส่วนชุดเดียวเนาะเราปรับตัวนี้ก่อนวิธีการนะเขาจะเอาตัวส่วนเนี่ย มาคูณกันเอามาคูณกันจากนั้นคูณทะแยงเนาะดังนั้นอ่ะเริ่มทดนะตัวนี้นะ ตัวเนี้ยพายส่วนสอง บวกกับหนึ่งส่วน n นะหนึ่งส่วน n นะเอาส่วนมาคูณกันค่ะเป็น สอง เอ็น นะจากนั้นทะแยงลงมาค่ะเป็นพาย n ค่ะ หนึ่งคูณสองเป็นบวกสองค่ะเนาะการบวกเศษส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะทะแยงทะแยงค่ะเอาส่วนคูณกันแล้วทะแยงลงทะแยงลงแบบนี้แล้วเอามาบวกกันดังนั้นตัว a เนี่ยหน้าตาของโจทย์จะเปลี่ยนไปนะ a ของโจทย์นะคะ a ของโจทย์เปลี่ยนละนะคะก็จะเป็นลิมิต ลิมิต n สู่ infinity ของ sin นะคะแทนค่าตรงนี้ลงไปค่ะ พาย n บวกสองค่ะ สอง n นะคะ จากนั้นเราก็ไปคิดแต่มุมนะ เราก็วงที่ พาย n แล้วก็ สอง n นะพบว่าเราก็จะได้เป็น sin พายส่วนสอง sin พายส่วนสองมีค่าเป็นหนึ่งดังนั้นตอนนี้ได้ a ละ a คือหนึ่งนะคะต่อไปทำการหา b กันหา b กันอย่าลืมนะตัวนี้มีความลุงหลังนักเรียนมีความลุงหลังถ้าเกิดว่าเราไปหานะเราก็จะหาเฉพาะลิมิตตรงนี้ใช่ไหมเอาละนะตั้งใจดูนะ b ค่ะ b คือลิมิต n สู่ infinity ของ cos หนึ่งลบ cos หนึ่งส่วน n นะหนึ่งส่วน n เราจะซ้อนลิมิตเข้าไปถ้าตามทฤษฎีนะนะตัวนี้ก็คือ cos ของ ลิมิต n สู่ infinity ของหนึ่งลบ cos หนึ่งส่วน n ถูกไหมมีความ inception เข้าไปอีกชั้นหนึ่งจากนั้นตัวนี้กระจายในการหาได้นะก็จะได้เป็น cos ลิมิต n สู่ infinity เนาะของเลขหนึ่งลบกับลิมิต n สู่ infinity ของ cos หนึ่งส่วน n นะกระจายเข้าไปอีกทีหนึ่งดังนั้นผลสุดท้ายสิ่งที่นักเรียนได้ cos แปะไว้ข้างนอกลิมิตของหนึ่งนะลิมิตของหนึ่งคือเลขหนึ่งลบ cos หนึ่งส่วน n หนึ่งส่วน n เนี่ยคือศูนย์ถูกไหม cos ศูนย์ cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนะดังนั้นตัวนี้เป็นเลขหนึ่ง cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง เนาะ cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งดังนั้นผลสุดท้ายเราจะเหลือ cos ตัวนอกนะตัวนี้ก็ได้หนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์ cos ศูนย์แน่นอน cos ศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะย้อนกลับไปอีกทีหนึ่งนะคือกระจายเข้าไปคิดคิดย้อนไปนะสิ่งที่นักเรียนต้องรู้คือนะคะคืออะไร cos ศูนย์เท่ากับหนึ่งใช่ไหมจากนั้นก็เอา a กับ b มาบวกกันตามโจทย์ที่ต้องการเพราะฉะนั้น a บวก b นะก็จะเป็นหนึ่งบวกหนึ่งข้อนี้ก็ตอบสองนั่นเองนะคะ นักเรียนก็เลือกวงกลมนะคะเลือกวงกลมเนาะข้อสี่นั่นเองค่ะ จบนะคะ